Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Day Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you.
to you.
ทำหน้าทะเลนตูดมา
อ่า
โอ
โอเค ขออนุญาตมีค้วามสุขสุขภาพแข็งแรงครับ
เอาอะไรให้คุณย่า
ที่ผมพูดสิ ที่ผมพูดสิ
เอาอะไรให้คุณย่าลูก
หนูมีเรียนการ์ดค่ะ
ไปเอามาให้ย่าเลยลูก
การ์ดมาโชว์เลย
เขาเตรียมทำการ์ด
เอาถ้วยชามเอาช้อนมาตักเลยแล้วกันไม่ต้องจานละ จ้วงเลย
มอบให้คุณย่า
ว้า
โอ้
ว
ขอบคุณนะคะ
อ่านด้วย
ให้ดีๆดิลูกมันติดเลย
ย่าอ่านด้วย มองไม่เห็น
อ๋อสุขสันต์วันเกิดค่ะคุณย่า ขอให้คุณย่ามีความสุข และหนูก็จะเป็นเด็กดีค่ะ Happy birthday Grandma. I hope you have a great day and you'll be a better child now. มีอีก ไหมลูกได้นะ
A better what?
ไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้ว
โอเค
เราจะให้ดูว่ามันเขียนอะไรเขียนว่า child ก็คือเด็กนะ
อ๋อเป็นเด็กที่ดีขึ้น
ก็ไปนั่งทำอยู่ในห้องนี่สวยจริง
You better be a better child.